สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแม่น้อยจะมารายงานตัวนะว่าแม่น้อยปลอดภัยดีนะคะขอบคุณสำหรับแฟนคลับหลายๆคนเนาะจ้ะขอบคุณดวงจันทร์เนาะค่ะเนาะคุณดวงจันทร์ที่คันแม่น้อยอ่านสื่อถึงเนาะ คุณดวงจันทร์เนาะแม่น้อยปลอดภัยดีนะคะ เพราะว่าเพิ่นเขามาถามว่าแม่น้อยปลอดภัยบ่แม่น้อยว่าปลอดภัยอยู่แม่น้อยบ่ได้อยู่ตรงที่เขาก่อการร้ายนะจ๊ะ แม่น้อยบ่ได้อยู่ในตัวเมืองหลวงเนาะจ้ะเนาะแม่น้อยอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ห่างจากตัวจังหวัดประมาณสองร้อยยี่สิบโลโดยประมาณนะจ๊ะ ก็เลยสิมาบอกพี่น้องว่าบ่ต้องเป็นห่วงเด้อจ้าแม่น้อยปลอดภัยดีนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะจ๊ะเด้อ ที่หมดเขามาถามทางด้านข้อความเนาะ มันเกิดการอ่า นะคะได้ทอฟฟี่มินออกซ
Ingen is. Nothing is, no.
มาอ่อนสดให้พี่น้องเบิ้งจ้ะว่าแม่น้อยปลอดภัยดีนะคะบ่ต้องเป็นห่วงเด้อจ้ะเด้อ ที่เขามาถามไทยทางด้านขอความส่วนตัวนะจ๊ะเนาะ เกิดการก่อการร้ายก็จริงแต่ว่าแม่น้อยอยู่ไกลบ้านไกลไกลมองเขาเกิดเหตุอยู่จ้ะก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะที่เป็นห่วงก็เลยว่าเออจิ้มตอบประท่านค่ะมันหลายคนหลายก็เลยเอาจังสี่อ่อนสดกันแล้วกันเนาะ มาเก็บจดหมายให้ลูกไส้พ่อใหญ่จ้ะ เขาเจ้าไปเที่ยวอัน ฉลองวันเกิดเพิ่น สองอาทิตย์ไปอเมริกานะคะ ก็เลยมาเก็บจดหมายให้ลูก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางพุ่นว่า พระเบิ่งบ้านเพิ่นเฮ็ดจังพันได้แล้ว เพิ่นไปอเมริกาอาทิตย์มังมื้อวานนี่เพิ่นไปสองอาทิตย์ แม่เลี้ยงกับพ่อก็เลยสิต้องมา เก็บจดหมายให้คุณลูกชายนะคะ คอยแล้วว่าสิไปอเมริกาก็สิได้ไปบ่คันมีเหตุกองลองจังแรงจังสิโอ้ยวาสนาหมาหน่อยอีกแล้วเนาะ นี่ดอกไม้กำลังขึ้นนี่บ่อยากมาเลยนี่สวยงาม แพ้เกสรดอกไม้ค่ะช่วงนี้แพ้ค่ะแพ้มันบ่ค่อยชนะมันแพ้มันอยู่ซุมือโลดขั้นหูขั้นตานะคะ ไอจามค่ะ แพ้เกสรดอกไม้นี่มันขึ้นเองแต่เวลามันหนาหิมะมันก็ตาย พอหนาเริ่มนั่นจะเริ่มหนาฮ้อนมันก็มาอีกเห็นบ่มันออกมางามๆแล้วพอตะอมบะเยตเตอร์ฟิน สวนผักบ่ให้พ่อใหญ่เฮ็ดแล้วปีนี้บ่ต้องเฮ็ดลูกข่อยสิมาเที่ยวเสียเวลาพาลูกข่อยเลาะ ขึ้นบ้านบ่ได้ค่ะประตูบ้านบันไดบ้านเขายังบ่ได้เฮ็ดให้คนนั้นเจ้าของบ้านก็บ่อยู่สร้างเขาก็เลยบ่เฮ็ดเขาต้องรอเจ้าของบ้านมาก่อนนะ ทางขึ้นบ้านขึ้นบ่ได้ มองนี้เคยมีระเบียงบ้านก็บ่มีเพิ่นรื้อระเบียงบ้านออกเฮ็ดเป็นห้องน้ำทางเทิง แล้วเพิ่นก็ย้ายมาเป็นระเบียงบ้านอยู่ตรงห้องนอนเพิ่นนะคะ ไว้สำหรับนั่งตากแดดคนโสดทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดเนาะคนว่า หนุ่มโสดหนุ่มโสด อินเตอร์เบรบอลทิตนิ่ง อ๋อเรือคอมซัมเซลเลย อ่ะเก็บไปเจ้า อย่าจม เสนอหน้ามาเก็บให้เขาซุมือเลยเจ้ายังสิมาสะแดะกระแดะส้มจมอยู่ ไปเอาไปเก็บไว้ ในห้องลับพุ่น เดี๋ยวสิพาไปหน่อยไปเบิ่งกัน น้ำมันเป็นอันนะละลายหมดแล้วจ้ะ น้ำแข็งละลายหมดแล้ว ตอนนี้สองทุ่มยังแจงจังปางอยู่เลยจ้ะเด้อ มันจะเข้าสู่เวลาของหน้าร้อนแล้ว บีบีมาโชคดีค่ะบีบีมาถึงช่วงพระอาทิตย์ตกตรงพระอาทิตย์ตกเที่ยงคืนนะคะ ขอบคุณพี่ซันดี้นะคะเนาะ คุณป้าที่แสนดีที่อยู่จังหวัดอุดรธานีเนาะหมู่เสานี่ให้ หลานสาว โทรนัดบีบีออกมาปากซอยมารับเอาของฝากนะจ๊ะ เพิ่นได้ซื้อเสื้อผ้าให้แม่น้อยหลายตัวแล้วก็พร้อมของกินแล้วก็มีปลาอินทรีนะคะตอนแรกเพิ่นสิซื้อปลาอินทรียกโตเลยแม่น้อยมามันเอามายากมันจะเหม็นอย่างอื่น แม่น้อยก็เลยบอกว่าเอาเป็น เอาสิเลยการรับน้ำใจเนาะให้ขอเป็นปลาอินทรีกระปุกน้อยๆแซ่แนะนำเพื่อนพืชแล้วกัน <coughs> เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่ง อยู่ในช่องของแม่ลูกนะคะ เพราะว่ารออาเพิ่นเลิกงานมามารีวิวให้ค่ะเสื้อผ้าที่ป้าซันดีให้มานะจ๊ะ นี่เด้อจ้ะ หมองแม่น้อยมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกอยู่หมองนี้นะคะ นั่นหมองจอดเรือของลูกชายพ่อใหญ่ โขดหินดำๆมองแม่น้อยนั่งตกปลา มันกลายเป็นน้ำแล้วจ้ะ ไม่มีน้ำแข็งแล้วนะก็ไม่มีหิมะแล้วเนาะ มื้อนี้มีตลาดนัดจะแม่น้อยไปถ่ายคลิปตลาดนัดให้เบิ่งอยู่นะจ๊ะยังบ่ได้ฮอดบ้านก็เลยยังบ่ได้ ยังบ่ได้ไอ้อัพคลิปให้นะคะ มีคลิปเอ่อ คนคนขอนแก่นนะจ๊ะคนอีสานบ้านเฮาเพิ่นมีแฟนอยู่นี่แล้วเพิ่นก็พากันไปขายของตามตลาดนัดนะคะ แม่น้อยก็ได้สอเพิ่นก็ได้ถามเพิ่นแล้วก็กลับไปอุดหนุนเพิ่นอยู่นะจ๊ะ แล้วก็สิมีคลิป เอ่อ คนฝรั่งเนี่ยแหละแต่ว่าไทยได้ละเคยไปเที่ยวเมืองไทยนะคะก็ขายของตลาดนัดขายพวกเนื้อกวางอบ ขายใส่กรอกใส่หยังหลายอย่างแหละแม่น้อยก็ได้ซื้อซอยแต่ว่าคนละร้านกันนะคะก็มี หลากหลายคลิปก็ยาวพอสมควรประมาณยี่สิบกว่านาทีนะคะสำหรับคลิปตลาดนัดไทยเบิ่งหมดทุกมุมนะคะ เนี่ยบรรยากาศ เพิ่งกลับมาจากในเมือง ให้พ่อใหญ่ไปรับมาแล้วก็เลยแวะมารับเอาหนังสือพิมพ์จดหมายเก็บให้ลูกชายเพิ่นนะคะ ปลายปีนี้ ถ้าบ่มีอย่างผิดพลาดนะจ๊ะ เหตุการณ์ทั่วโลกเนาะถ้าบ่มีอย่างผิดพลาดบ่มีอย่างนั่นก็ พี่น้องแฟนคลับทางอเมริกาได้เจอแม่น้อยแน่นอนนะคะเนาะ เพราะว่าได้วางแผนแล้วว่าจะไปเดือนไหนวันที่ไหนก็ได้วางแผนไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะสำคัญคืออยู่ที่ว่าสถานการณ์ของโลกเนาะ ว่าสิไปจังไหน เพราะว่าแฟนคลับที่ เพิ่นเชิญมา เพิ่นก็พร้อมเสมอ เหลือแต่กับแม่น้อยกำหนดวันเดินทางเท่านั้นเนาะจ้ะ ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดี ที่มอบให้ไม่ว่าจะเป็นที่พักที่อยู่ที่กินเสื้อผ้า ไม่ต้องเอาอะไรไปเลยเอาแต่โตก็ลมหายใจไป ตั๋วเครื่องบินทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องอะไรเลยค่ะเพิ่นออกให้หมดสุอย่างนะจ๊ะ แต่เรื่องรัฐเรื่องอันอันเมืองนี่ยังไม่ได้บอกได้จ้ะเด้อ ให้ติดตามเอา ค่อยลุ้นในระหว่างการเดินทางวันไหนวันไหนที่จะไปนะจ๊ะเด้อ ไปเมื่อบ้าน จะไปอัพคลิปให้พี่น้องเบิ้ง เอาสั่งสั่งภาษาลาวกับฟังออกบาด <laughs> นะคนขับ ไป ผ่านบ้านนะ พี่สาวพ่อใหญ่เดี๋ยวจะให้เบิ้ง เฮ้ย หอบแหกแหกยางซ้ำนี่ก็ได้ เฮ้ย อยู่ใส่ก็มีภัยอันตรายหมดละพี่น้องเอ้ยไปใส่มาใส่กะระแวดระวังเอาเด้อ ขอบคุณจากใจอีกครั้งนะคะที่เป็นห่วงแม่ไหย่น้อยกลัวว่าไม่จะไม่ปลอดภัย ก็แม่น้อยอยู่ไกลอยู่จ้า แต่ก็บ่ได้ประมาทค่ะค่ำคืนก็บ่ออกแล้วนะคะอันนี้บ้านหลานสาวนะคะ โสดค่ะโสดอันนี้บ้านหลานสาวลูกของพี่สาวพ่อใหญ่นะคะ โสดโสดโสดอันนี้บ้านพี่สาวบ้านนั้นพี่สาวพ่อใหญ่นะคะ เสียกันแล้วทั้งคู่ทั้งผัวทั้งเมียลูกชายมาอยู่บ้านหลังนี้ มารับมรดกรับช่วงต่อ ที่แม่น้อยไปเผานั่นแหละจ้ะ ได้เผาทั้งอาทั้งเอื้อยทั้งพี่อายแล้วก็ทั้งอายแล้ว เพิ่งเผาไปบางน่าจะเดือนกว่าๆเอ้ยสองเดือนบ่ฮึจำบ่ได้ ช่วงนี้แหละช่วงวังหลังปีใหม่เนี่ยจ้ะ ฮอเอ็นบีเนี่ย ไปเมื่อเฮือนเฮา กับเขารออยู่นะจ๊ะวันนี้มีคลิปเดี๋ยววันนี้มีการซื้อของมาอยู่นะจ๊ะ ก็จะเฮ็ด อ่า กิมจิในสูตรของแม่น้อยนะจ๊ะวันนี้บอกได้เลยว่าวันนี้จะมีการทำกิมจิ เดี๋ยวเมื่อคลิปเสร็จสับสมบูรณ์แล้วก็เข้าคิวให้นะคะแล้วก็ยังจะอัพให้เหมือนเดิมเลยจ้ะคลิปบางเทื่อมันก็ต้องเข้าคิวล้างมือไม่หน่อยเมื่อยกับบ่มีคลิปคือกันนะคะ มือใดบ่เมื่อยก็ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะคะช่วงนี้ สนามกอล์ฟค่ะข้างหน้าแล้วก็เป็นโรงแรมเป็นร้านอาหารนะคะ ตรงเนี้ยสนามกอล์ฟค่ะ เนี่ยโรงแรมว่าจะให้แฟนคลับเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นก็เลยเปลี่ยนใจว่าเขาบ่มาแล้วเขาให้แม่น้อยไปแทน เปลี่ยนใจแม่มาแล้วสวีเดน ก็เลยเชิญแม่ไหย่น้อยไปที่อเมริกาแทนนะคะ ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด เอาลดกล่องลงจากนิดนึงเพราะมันจะบังพ่อใหญ่ ข้างหน้าก็เป็นร้านอาหารที่มากินวันเกิดน้องไส้พ่อใหญ่เจ็ดสิบปีเมื่อนั้นนะจ๊ะ เป็นร้านอาหารที่ขายอาหารบุฟเฟ่ต์มีอาหารไทยพร้อมนะจ๊ะเนาะ ลัสบีลัสบี เจ้าจะขับข่อยแห้งเสียวเด้อ โอ้ย ข่อยขับเองข่อยก็สิบ่เสียวดอกเออ เงือกงักงักเนาะเฒ่าเอ้ย ขวามือจะเป็นมองอ่าแหล่งบำบัดน้ำเสียนะคะน้ำทุกอย่างเนี่ยค่ะโรงงานบำบัดน้ำเสียนะจ๊ะ น้ำทุกอย่างที่เขาใส่เขากินเขาอาบนะจ๊ะ จะลงมานี่ค่ะแล้วก็บำบัดแล้วก็ตีกลับไปเป็นน้ำดีใส่นะคะ นี่ค่ะแหล่งบำบัดน้ำทุกอย่างแล้วก็ตีกลับไปเป็นน้ำเย็นน้ำร้อนนะคะ ที่เขาใส่แล้วก็ไหลลงมานี่แล้วเขาจะเก็บเป็นเป็นหมองบำบัดเลยจ้ะเป็นศูนย์บำบัดของเมืองแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะ แล้วก็กลับไปใส่ได้อีกนะคะเขาจะมีระบบในการดูแล มื้อนี้เดาว่าไม่ไงพอไงต้องพาเขาทางหลังบ้าน แม่น้อยบ่ได้อันอากาศดีจ้ะมื้อนี้อากาศดีอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ดีตรงที่ว่าแม่น้อยกลับไปตรงนาเพอขึ้นมาอีกเพราะว่าแพ้ฝุ่นเอ่อแพ้เอ่อแพ้พวกละออง น้ำน้ำอากาศอะจ้ะเกสรดอกไม้พร้อมนะจ๊ะ ด้านซ้ายมือข้างหน้านี่ก็จะเป็นสุสานนะคะ เป็นสุสานเป็นที่เผาศพแล้วก็เป็นที่ฝังศพมากกว่าหนึ่งพันหลุมนะคะ ด้านซ้ายมือข้างหน้า หลังบ้านแม่น้อยนี่แหละจ้ะ เมื่อนี้เขาทั้งหลังบ้านนะคะ บ้านแม่น้อยกับบ้านลูกชายเพิ่นห่างกันประมาณสองโลอาจารย์ย่างไปปั่นจักรยานเล่นก็ได้อยู่นี่ค่ะนี่สุสานนะคะ ส่วนนี้เป็นสุสานทั้งหมดจ้ะ รอเต้าอมชิลกัน ฮอไปชุนเดินตา นี่แหละเข้ากับสิมาโมงนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่เจ้าก็คอยละไผสิไว้กว่ากันอย่าไปคิดอย่างมากมายตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่ยังรู้อยู่ว่าเราตื่นเรายังพูดได้นี่ก็ กินไปใส่ไปชีวิตแต่ว่าก็อย่าให้มันเกินไปอยู่ในเส้นทางที่มีระเบียบวินัยแก่ตัวเองเนาะ เอาแบบว่าบ่ให้มีความเดือดร้อนแก่ตัวเองนั่นละ เฮาก็บ่ตายง่ายปานนั้นจะสิเฝ้าใส่เงินเบิดไว้หลาย ค่อยๆใส่ค่อยๆไปนะจ๊ะถึงบ้านแล้วเนาะ การอ่อนสดก็จะเสร็จสิ้นมันมีคนมักกัน หลุมฝังศพมาเผามาหยังมาว่างดอกไม้กันทุกวันละจ้ะ ขึ้นทางนี้ก็ได้แต่ว่าบ่ขึ้นเพราะไงสิไปจอดมองจอดรถเลย ขึ้นเส้นนี้ก็ได้นะมื้อนี้บ่มีของขนก็เลยไปขึ้นข้างหน้าข้างหน้าก็เป็นสนามกีฬานะคะ ของอำเภอแม่ไหย่น้อยอำเภอที่สนามแข่งขันทุกอย่าง แล้วก็เป็นโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ สภาพเดิมๆเหมือนเดิมแล้วนะจ๊ะ กลับสู่โหมดเดิมๆแล้วเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปทั้งบ้านพักเมื่อยจักหน่อยนึงแล้วก็จะอัดคลิปให้พี่น้องเนาะให้ได้เบิ่งกันสำหรับกิมจิในสูตรของแม่ไหย่น้อยนะคะ เราอยู่ต่างประเทศมีอะไรเอาเท่าเครื่องที่เรามีเครื่องที่เราครบในสไตล์ของแม่น้อยอีกเหมือนเดิม อุปกรณ์ซื้อมาครบแล้ววันนี้เท่าที่มีนะจ๊ะเนาะ หนึ่งความฮักหนึ่งปรารถนาดีเฮายังมีให้กันขอบคุณทุกคนที่รักและห่วงใยกลัวแม่ไหย่น้อยไม่ปลอดภัย ยืนยันอีกครั้งว่าเราปลอดภัยดีจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ